สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ผมสมพงษ์ผุงคนนะครับเป็นผู้จัดการทั่วไปบริษัท XRC Lam จำกัดจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็จะพาทุกท่านมาพบกับเนื้อหาที่น่าสนใจมากเนื้อหาหนึ่งนะครับก็คือการเปลี่ยนจุดแข็งให้เป็นจุดขายในการเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับคนที่สนใจจะเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยควรจะรู้อย่างยิ่งเลยว่าเรามีจุดขายอะไรเรามีจุดแข็งอะไรแล้วเราจะทำให้จุดแข็งนั้นเป็นจุดขายที่จะนำไปสู่การขยายธุรกิจให้เติบโตได้อย่างไรนะครับวันนี้ผมบอยสมพงษ์นะครับก็จะพาทุกท่านไปรู้จักกับวิธีการเปลี่ยนจุดแข็งเป็นจุดขายโดยภาพรวมนั้นก็จะนำเสนอนะครับว่า mindset ในการเป็นเจ้าของธุรกิจเขาคิดยังไงเป้าหมายในการธุรกิจเป็นยังไงแล้วทักษะสำคัญหรือ skill ในการเป็นเจ้าของธุรกิจนั้นเนี่ยนะครับมี skill อะไรบ้างและสุดท้ายเรามีจุดแข็งอะไรแล้วเราจะ turn ไปสู่จุดขายได้ยังไงเดี๋ยวเรามาพบกับการเปลี่ยนจุดแข็งเป็นจุดขายไปด้วยกันนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การเป็นว่าที่เจ้าของธุรกิจนะครับทีนี้เจ้าของธุรกิจเนี่ยเขาคิดยังไงทำยังไงเดี๋ยวเรามาตามไปดูกันนะครับคำถามแรกนะครับคำถามที่ว่าทำไมใครๆถึงอยากเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยก็มีอยู่หลากหลายเหตุผลด้วยกันนะครับเหตุผลแรกเลยก็คืออยากเป็นนายของตัวเองนะครับเป็นลูกจ้างประจำเนี่ยมันไม่อิสระนะครับก็เลยอยากจะมาเป็นนายของตัวเองนะครับอยากทำธุรกิจของตัวเองนะครับอยากมีกิจการเป็นของตัวเองนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้คนเราอยากเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับสิ่งที่สองนะที่เราพบมากเลยนะครับก็คือความชอบหรือสนใจเป็นพิเศษเช่นนะครับ คนนึงเนี่ยเขาชอบชาไทยเป็นพิเศษก็เปิดร้านชาไทยด้วยความชอบเป็นพิเศษนะบางคนชอบเพลงยุค 90 เป็นพิเศษเปิดร้านอาหารนะครับที่มีเพลงยุค 90 นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราทำเราก็จะมีความสุขประเด็นที่3เนี่ยเกิดจากความถนัดหรือโดดเด่นเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับเช่น เวลาเราทำอาหารเนี่ยทำอาหารอร่อยนะครับใครๆก็ชมเขาบอกโอ้โหที่เนี่ยทำเค้กโฮมเมดอร่อยมากนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นความสามารถที่โดดเด่นของเรานะครับเรามีการเขาเรียกว่ามีการทำอาหารที่เก่งนะครับเรามีการพูดที่เก่งนะครับก็ไปเป็นนักสื่อข่าวไปเป็นยูทูบเบอร์เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามีความถนัดที่โดดเด่นเนี่ยเราก็สามารถที่จะหยิบจุดนั้นมาทำเป็นธุรกิจได้นะครับประเด็นที่4ก็คือเราเห็นโอกาสหรือช่องว่างในการทำธุรกิจเช่นนะครับปรากฏว่าเราไปโรงพยาบาลแห่งหนึ่งปรากฏว่ามีคนรอคิวเยอะแยะมากมายเลยนะครับเราเห็นว่าเอ๊ะคนที่รอคิวเนี่ยเขาอะรอนานนะครับไม่มีคนบริการเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อยากทำธุรกิจพาผู้สูงอายุนะครับดูแลมาโรงพยาบาลหรือเกิดไอเดียธุรกิจที่ว่าเราอยากจะทำ Delivery การส่งยาเพื่อลดความแออัดในโรงพยาบาลเขาเรียกว่าเกิดจากการเห็นโอกาสและเห็นช่องว่างนะประเด็นถัดมาก็คือเราอยากจะสานต่อกิจการของครอบครัวเช่นบางท่านเปิดโรงเรียนนะครับเราเป็นทายาทก็ต้องรันต่อบางท่านเปิดกิจการรถทัวร์เราเป็นทายาทนะครับเราก็รับช่วงต่อหรือบางท่านนะครับที่บ้านเป็นทันตแพทย์เราจบสถาปนิก นะครับเราก็อยากจะทำให้ทันตแพทย์บ้านๆเนี่ยนะครับเป็นทันตแพทย์เป็นคลินิกทันตแพทย์ทันตกรรมที่มีดีไซน์ที่สวยงามนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของการสานต่อกิจการ แล้วก็เป็นเรื่องของการอยากการทำงานอดิเรก เช่น ที่บ้านเรานะครับมีฐานะและนะครับอยู่ว่างนะครับ เพราะฉะนั้นอยากจะทำอะไรให้มันมีชีวิตชีวานะครับ ก็อยากเปิดร้านอาหารที่ตัวเองอยากทำนะครับ อยากใส่ของดีๆ อยากบรรจงทำนะครับ เพื่อเป็นงานอดิเรก อันนี้ก็คือกลุ่มที่2นะครับ ถัดไปนะครับก็อาจจะเกิดจากแรงบันดาลใจนะครับ เช่นเราอยากจะเห็นวิสาหกิจชุมชนนะครับ หมู่บ้านหม้อห้อม จังหวัดแพร่เนี่ยเราอยากจะให้ชุมชนหม้อห้อมเนี่ยมีเศรษฐกิจรายได้ของตัวเอง มันเป็นแรงบันดาลใจที่อยากให้มันเกิดขึ้น เราอยากที่จะทำให้การจัดการ PM 2.5 เนี่ยมันลดน้อยลง เราก็เกิดแรงบันดาลใจที่อยากจะทำให้สุขภาวะเนี่ยมันดีขึ้นนะครับ และสุดท้ายนะครับเราอาจจะเกิดจากการมีทรัพยากรที่เหลือ เช่นเรามีที่ดินเยอะไม่รู้จะทำอะไรนะครับทิ้งไว้ก็รกร้างว่างเปล่า ก็เลยอยากจะมาทำธุรกิจที่ว่าเปิดเป็น community mall เรามีทรัพยากรเยอะเราทำร้านสุกี้ สุกี้เจ้าใหญ่เจ้าหนึ่งเนี่ยเขาทำสุกี้แล้วตอนตกแต่งวัตถุดิบเนี่ยมันก็มีวัตถุดิบที่เหลือ เพราะฉะนั้นเรามีทรัพยากรเหลือทิ้งก็ไม่เกิดประโยชน์ เราก็จะเอาของที่เป็นวัสดุเหลือที่ไม่ใช่ของเสียนะครับมาทำเป็นข้าวแกงราคาถูกที่ก็เกิดมาก็เป็นไอเดียในการทำธุรกิจ อันนี้ก็คือตัวอย่างว่าทำไมคนถึงอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจแล้วก็ทำได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้จะเห็นว่าเกิดจากความชอบ ความถนัด ความรัก อะไรก็ตามที่เราอยู่บนเบสบนความชอบ ความถนัด ความรักและความรู้เนี่ยโอกาสที่จะประสบความสำเร็จก็มีมาก แต่ถ้าเราไม่มีสิ่งนั้นนะครับโอกาสประสบความสำเร็จก็น้อยลงยกตัวอย่างเช่น เราอยากทำธุรกิจเพราะแรงเชียร์โอ้มีคนเชียร์ทำเลยทำเลย เปิดร้านอาหารสินะครับซึ่งเราก็อาจจะทำอาหารได้ประมาณหนึ่งนะครับแต่ว่ามีคนเชียร์ให้ทำเราก็อยากทำมีคนเชียร์บอกว่าโอ้เราทำธุรกิจนี้รุ่งมาเปิดผับสิโอ้ตอนนี้น่าจะดีนะครับเราก็ลงไปทำมีคนเชียร์ว่าลงคริปโตสินะครับอันนี้ก็เกิดจากแรงเชียร์แต่นั่นน่ะนะครับมันไม่เกิดจากแรงใจ เพราะฉะนั้นเวลาเราเจอปัญหาเนี่ยแรงเชียร์เนี่ยเขาก็จะค่อยๆหายไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันธุรกิจมันก็เกิดจากแรงใจนะครับอีกอันนึงเนี่ย บางคนก็เห็นว่าคนอื่นทำแล้วสำเร็จนะครับเปิดเช่าบ้านแล้วสำเร็จค้าขายเปิดร้านกาแฟแล้วสำเร็จนะแต่พอเราทำอาจจะไม่สำเร็จเพราะว่าอะไรครับเพราะเราเดินธุรกิจตามความสำเร็จของคนอื่นไม่ได้เกิดจากตัวเราเอง อันถัดไปก็คือว่าเกิดจากการเบื่องานประจำไม่รู้จะทำอะไรเลยหันคิดจะมาทำธุรกิจโดยที่ไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไร เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่อยากให้ทุกท่านได้เข้าใจก็คือว่านะครับถ้าเราทำธุรกิจเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราควรจะมีก็คือความรักนะครับหรือความรู้หรือความชอบความสนใจความถนัดนั่นจะเป็นแรงผลักดันให้เราทำธุรกิจได้อย่างประสบความสำเร็จนะครับแต่ถ้าเราไม่รู้ว่าเราจะทำอะไร นะครับเราไม่รู้ว่าเราถนัดอะไร เพราะฉะนั้นการทำธุรกิจก็เท่ากับว่าเราเอาตัวเองไปเสี่ยงในแวดวงธุรกิจนะครับเพราะฉะนั้นมูลเหตุในการทำธุรกิจเนี่ยก็จะมีหลายปัจจัยด้วยกันนะครับ ยกอย่างบางท่านเนี่ยเขาทำสุกี้เจ้าใหญ่ในประเทศเนี่ยนะครับเขาทำเพราะเขาเรียก passion ทำเพราะรักไม่ใช่รักในร้านอาหารนะครับรักในการบริหารจัดการ เพราะฉะนั้นฉันก็อยากบริหารจัดการเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามีโจทย์มาฉันอยากบริหารคนฉันอยากบริหารใจลูกค้าฉันอยากบริหารต้นทุนฉันอยากจะบริหารกำไรเพราะน่ะสิ่งนี้ครับเป็นสิ่งที่เขาเรียก drive ทำให้เราอยากจะทำธุรกิจให้มันดีขึ้นเรื่อยๆและเขาก็ประสบผลสำเร็จนะครับอีกท่านหนึ่งเนี่ยหลายท่านจะรู้จักก็คือร้านขนมหวานเจ้าดังที่อยู่ในห้างเนี่ยแต่เขาหลงไหลชอบในขนมหวานอยากทำขนมหวานที่อร่อยอร่อยดีๆสวยๆพอทำด้วยความรักนะครับทำด้วยความสนใจเราก็จะทุ่มเทกับเขาทุ่มเทกับอาหารเต็มที่ทุ่มเทกับขนมหวานแล้วก็เกิดการเติบโตนะครับอุปสรรคปัญหามีเป็นธรรมดาแน่นอนนะอีกเจ้าหนึ่งเนี่ยครับที่เป็นเจ้าที่เป็นธุรกิจเถ้าแก่พันล้านอีกท่านหนึ่งเนี่ยครับก็ที่บ้านเขาทำคลินิกทันตกรรมนะครับตัวเขาเองจบสถาปนิกแล้วก็ต้องรับช่วงต่อกิจการแล้วเขาก็ใช้ความเป็นสถาปนิกนะครับทำยังไงให้เป็นคลินิกที่ทำฟันที่คนกลัวหมอฟันเนี่ยให้เป็นคนอยากไปหาหมอฟันเขาเรียกว่าธุรกิจขายรอยยิ้มนะครับไม่ใช่ซ่อมฟันเพราะฉะนั้นเขาก็เกิดแรงบันดาลใจจากวิชาชีพที่เขาเรียนบวกกับธุรกิจที่บ้านนะครับก็ทำให้ธุรกิจเกิดการเติบโตนะครับและอีกท่านหนึ่งที่ผมยกตัวอย่างนะครับท่านนี้ท่านเป็นผู้ก่อตั้งแบรนด์แบรนด์หนึ่งที่เป็น รองเท้าท่านก็ quote มานะครับว่าการเป็นเถ้าแก่พันล้านหมื่นล้านเนี่ยไม่ใช่เป้าหมายของเขานะครับแต่เป้าหมายของเขาเนี่ยก็คืออยากเป็นแค่คนทำรองเท้าที่ดีที่สุดนะครับเพราะบางครั้งเนี่ยความสุขก็อยู่ที่นะครับการรู้จักพอแค่ทำรองเท้าก็มีความสุขแล้วเพราะฉะนั้นทุกท่านนะครับจะเห็นไปด้วยกันนะครับว่าคนที่อยากทำธุรกิจเนี่ยมีหลายแนวคิดด้วยกันเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญนะครับในตอนนี้ที่อยากจะให้ทุกท่านได้เข้าใจก็คือว่าเราต้องรู้ว่าเป้าหมายของเราเองคืออะไรเพราะฉะนั้นจะมีคำอยู่4คำที่อยากให้ทุกท่านได้รู้จักไปพร้อมๆกันนะครับคำแรกก็คือ mission นะครับเราเกิดมาเพื่ออะไรเราเกิดมาเพื่อทำกำไรนะครับเราเกิดมาเพื่อทำในสิ่งที่เรารักเราเกิดมาเป็นคนทำรองเท้าเราเกิดมาเป็นคนทำร้านอาหารที่ทำอาหารที่ดีที่สุดอร่อยที่สุดเราเกิดมาเป็นหมอฟันที่จะทำให้คนไข้นะมีรอยยิ้มที่ดีที่สุดเราเกิดมาเป็นวิสาหกิจชุมชนที่อยากจะทำให้หม้อห้อมเนี่ยโกอินเตอร์กางเกงช้างกางเกงไก่กางเกงแมวนะครับไปสู่ตลาดโลกเพราะฉะนั้นนี่คือ mission ที่เราจะเกิดอยากจะทำนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่ต้องเข้าใจว่าจริงๆแล้วธุรกิจเราอยากตั้งเพราะอะไรถ้าเราไม่มี mission นะครับเราทำตามคนอื่นเพราะแรงเชียร์เราจะไม่มีหลักยึดเพราะฉะนั้นถามหลักยึดตัวเองดีๆว่าเราทำเพราะความรักเราทำเพราะความชอบหรือเราทำเพราะอะไรนะครับเพราะ mission ของธุรกิจเราเกิดมาเพื่ออะไรนะครับร้านที่เราจะตั้งเกิดมาเพื่ออะไรธุรกิจที่เราจะทำเกิดมาเพื่ออะไรถ้าเรารู้ว่าเราเกิดเพื่ออะไรแล้วนะครับเราจะมีทิศทางการเติบโตที่ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับประเด็นที่คำที่2ที่อยากให้ทุกท่านได้รู้จักก็คือ vision นะครับเราจะไปอยู่ที่ไหนนะครับจุดท้ายที่เราอยากไป เราจะเป็นองค์กรตอนนี้เราเป็นองค์กร 800,000 บาทต่อเดือนนะครับเราอยากไปองค์กร 1 ล้านบาทต่อเดือนเราอยากเติบโต หรือเราอยากอย่างเมื่อกี้ที่ผมยกตัวอย่างนะครับเราแค่อยากจะเป็นคนทำรองเท้าที่ดีที่สุด ไม่อยากเป็นเถ้าแก่ แค่ทำแล้วมีความสุขในแต่ละวันนะหรือ vision ของเราก็คือแค่คนมากินแกงกะหรี่ญี่ปุ่นร้านเราเนี่ยเขากินแล้วเขายิ้มเขากินแล้วเขาเล่าแล้วเขากินแล้วกลับไปด้วยความฟินความประทับใจนะเพราะ vision ก็คือทำเพื่อให้คนมารับบริการเกิดรอยยิ้ม หรือ vision บางทีเราบอกว่าเราอยากจะเป็นธุรกิจที่ตอนนี้เราอยู่แค่เชียงใหม่ เราจะไปทั่วภาคเหนือแต่เพราะ vision ก็คือเราจะไปที่ไหน แล้วสิ่งที่จะตามมาก็คือ ถ้าเราชัดเจนเราจะตอบได้ว่า objective คำที่3นะครับเราจะทำเท่าไหร่กันดีนะครับถ้าปีนี้เรา 800,000 เราจะโตเป็น 1 ล้านนะครับอันนี้คือ objective ถ้าตอนนี้เรามีลูกค้าอยู่ 50 รายนะครับเราอยากจะเพิ่มเป็น100รายในปีนี้ได้ยังไง อันนี้เขาเรียกว่าเป้าหมายนะสิ่งที่ธุรกิจต้องมีก็คือทุกท่านจะต้องมีเป้าหมายในใจไม่งั้นเราจะทำไปเรื่อยๆนะครับมันจะไม่เห็นการเติบโต และคำสุดท้ายที่อยากจะแนะนำให้ทุกท่านรู้จักก็คือ strategic thinking ก็คือการคิดเชิงกลยุทธ์นะหัวใจกลยุทธ์ไม่ยากครับนะครับมันมีอยู่ keyword อยู่แค่นะครับ3คำคำแรกก็คือ as is นะครับตอนนี้เราอยู่ตรงไหนนะครับตอนนี้เราเป็นองค์กรที่มีสาขาเดียว to be เราอยากไปที่ไหน เราอยากมี 2 สาขา นะครับและ how to นะครับเราจะไปสู่จุดนั้นได้ยังไงนะครับเราจะเพิ่มอีกหนึ่งสาขาโอ้โห ต้องไปหาทำเล ต้องไปวางคน ต้องไปติดต่อร้าน ต้องไปติดต่อลูกค้า เพราะฉะนั้นมันจะเห็นนะครับว่าณตอนนี้เราอยู่ตรงไหน เราอยากไปตรงไหน แล้วเราจะไปถึงจุดนั้นได้อย่างไรนะครับอันนี้ก็เป็นความคิดเชิงกลยุทธ์นะครับถ้าตอนนี้เรามีลูกค้าในมือเป็นลูกค้ารายย่อย แต่เราอยากจะมีลูกค้าองค์กรด้วยนะครับเราเป็นรับทำความสะอาดออนไลน์แห่งหนึ่งเนี่ยนะครับตอนนี้เรามีลูกค้าที่เป็นลูกบ้านเนี่ยเยอะละแต่เราอยากได้ลูกค้าที่เป็นบริษัทนะครับพวกโรงแรมพวกโรงงานเขาอยากทำสะอาดอยากให้มาติดต่อเรา เพราะฉะนั้นเนี่ย to be as is เรามีแต่ลูกค้ารายย่อย to be เราอยากเพิ่มลูกค้าที่เป็นองค์กร how to เราจะเป็นลูกค้าองค์กรได้อย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาคิดว่าเอ๊ะจะทำยังไงหนึ่งเราต้องเดินเข้าไปหา2นะครับเราก็ต้อง search อินเทอร์เน็ตเลยนะครับว่าอ้าวนะครับธุรกิจโรงแรม ธุรกิจโรงพยาบาล ธุรกิจโรงงานในจังหวัดในพื้นที่ของเรามีที่ไหนบ้างนะครับแล้วเราจะเข้าถึงเหล่านั้นได้อย่างไรนะครับก็เขาเรียกว่าเป็น strategic thinking นะครับการคิดเชิงกลยุทธ์เพราะฉะนั้นเนี่ยการเป็นเจ้าของธุรกิจหรือผู้ประกอบการเนี่ยสิ่งที่เราต้องมีก็คือนะครับหนึ่งต้องรู้ mission นะครับเราเกิดมาเพื่ออะไร 2 ต้องรู้ vision เราอยากจะไปตรงไหน 3 เราก็ต้องมี objective นะครับ ถ้าเราจะไปตรงนั้นปีนี้เดือนนี้เราเอาแค่ไหนกันดี และ 4 เราจะมีกลยุทธ์ไปสู่จุดนั้นได้อย่างไร เพราะฉะนั้นในตอนนี้นะครับฝากทุกท่านไว้นะครับว่าสิ่งที่สำคัญต้องมีนะครับทำธุรกิจต้องมีความรู้ความรักหรือความถนัดอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ อย่าทำเพราะเราไม่รู้จะทำอะไรนะครับ และในตอนต่อไปเราจะมาดูกันนะครับว่าทักษะหรือ mindset หรือชุดความคิดของการเป็นผู้ประกอบการ หรือเจ้าของธุรกิจที่ดีนั้นเนี่ยเขามีอะไรกันบ้าง แล้วตอนหน้าเรามาเจอกันนะครับ สวัสดีครับ